ตั้งแต่กันยาเนี่ยครับให้จับตาดูค่าเงินกับตลาดหุ้นอันนั้นแหละคือตัวที่จะเป็นตัวบอกซึ่งผมมองว่าค่าเงินจะเริ่มตก ตลาดหุ้นจะเริ่มผันผวนแล้วก็คือส่วนหนึ่งก็คือคนต้องการเงินสดอ่าคนก็จะเริ่มแบบพูดง่ายๆคือคนที่มีเงินฝากแบงก์เยอะๆอาจจะเริ่มถอนแบงก์มาเก็บไว้กับตัวบ้างปีหน้าดีอาจจะมีการก็เรียกว่าเทขายหุ้นค่อนข้างเยอะเพราะราคาก็น่าจะมีการผันผวนเศรษฐกิจตอนนั้นก็จะจะน่าจะเริ่มผลส่งผลกระทบเยอะเพราะธุรกิจกิจการเยอะครับแล้วปีงบประมาณใหม่ปีหกห้าก็น่าจะแบบเริ่มเห็นชัดแล้วว่ารัฐบาลทำงบขาดทุนค่อนข้างมากคือแน่ๆคือรัฐบาลต้องประกาศกู้เงินอีกรอบแน่ๆผมมองแล้วในช่วงประมาณเดือนตุลาพฤศจิกายนนี้เพราะดาวมันขยับชุดนี้ถ้าไม่ยุบสภาแล้วยังจะฝืนอยู่ต่อไปถึงปีหน้าอันนั้นนะคือที่สิ่งผมน่าเป็นห่วงมากกว่าแต่ถ้าเกิดยุบสภาแล้วเลือกตั้งถึงแม้ว่าเขาจะเป็นขั้วเดิมกลับมาแต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งคือคงคงจะไม่มีใครเอารมตชุดเดิม นี่ผมทำนายไว้แล้วว่าตั้งแต่กันยาเนี่ยครับให้จับตาดูค่าเงินกับตลาดหุ้นอันนั้นแหละคือตัวที่จะเป็นตัวบอกซึ่งผมมองว่าค่าเงินจะเริ่มตก ตลาดหุ้นจะเริ่มผันผวนแล้วก็คือส่วนหนึ่งก็คือคนต้องการเงินสดอ่าคนก็จะเริ่มแบบพูดง่ายๆคือคนที่มีเงินฝากแบงก์เยอะๆอาจจะเริ่มถอนแบงก์มาเก็บไว้กับตัวบ้างคนที่เก็บเป็นหุ้นก็อาจจะแบบพอมองว่าหุ้นมีกำไรก็อาจจะเริ่มเทขายเหมือนประมาณว่ารอสัญญาณต้นปีหน้าดีอาจจะมีการก็เรียกว่าเทขายหุ้นค่อนข้างเยอะเพราะราคาก็น่าจะมีการผันผวนเศรษฐกิจตอนนั้นก็จะจะ น่าจะเริ่มผลส่งผลกระทบเยอะเพราะธุรกิจปิดปิดกิจการเยอะครับแล้วปีงบประมาณใหม่ปีหกห้าก็น่าจะแบบเริ่มเห็นชัดแล้วว่ารัฐบาลทำงบขาดทุนค่อนข้างมากคือแน่ๆคือรัฐบาลต้องประกาศกู้เงินอีกรอบแน่ๆผมมองแล้วในช่วงประมาณ เดือนตุลาพฤศจิกายนนี้เพราะดาวมันขยับอีกรอบหนึ่งแล้วก็ราหูตอนนั้นล้วงทรัพย์เต็มด้วยก็ น่าจะมีประกาศกู้เงินอีกรอบหนึ่งน่าจะเป็นก้อนใหญ่กว่าที่ ประกาศไปล่าสุดนี้ เหมือนประมาณว่าประกาศมาเพื่อ ฟื้นฟูเศรษฐกิจในยุคหลังโควิดอะไรประมาณนี้ครับแต่จริงๆก็คือมันไม่ได้ฟื้นฟูมันเป็นเหมือนแค่แก้แก้ขัดในช่วงที่แบบว่า รัฐบาลไม่สามารถเก็บภาษีได้ตามเป้าแล้วก็ภาคธุรกิจมันยังไม่มีแววว่าจะฟื้นเพราะมัน มันตกไปเยอะแล้วตอนตุลาเนี่ยก็คือถ้าใครเขาเรียกว่าธุรกิจไหนที่ยังเดินอยู่ได้เนี่ยผมถือว่าคุณผ่านไอ้นี่มันนะผ่านด่านใหญ่มาแล้วเอาง่ายๆคือถ้าผ่านด่านใหญ่มาแล้วก็คือยังพอมีโอกาสลุ้นว่าปีหน้าตัวเองจะฟื้นได้แต่ธุรกิจไหนที่ไม่ผ่าน เดือนกันยาตุลานี้ไปก็คือเตรียมตัว restart ใหม่ไม่ก็ ต้องเรียกว่า ไปกิจการไปหาอะไรอย่างอื่นทำหรือบางคนที่เคยเป็นเจ้าของกิจการอาจจะต้องกลายมาเป็นลูกจ้างหรือคนที่
อืม
เคยเป็นลูกจ้างเคยทำงานอยู่ในระดับบนๆแต่ต้องยอมไปใช้แรงงานขนาดนั้นเลยคือมันจะเป็นลักษณะขนาดนี้ ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะหนักกว่าปี สี่สิบ คือปี สี่สิบ เนี่ยคือดวงเมืองก็แย่นะเป็นหนี้แต่ว่า รากหญ้าคือคนฐานะยังไม่พลิกมากครับแต่ตอนนี้คือคนคนฐานะคนพลิกมากคือคือปีสี่สิบนี้ว่าคนรวยจนเพราะบริษัทเจ๊ง
ครับ
นักธุรกิจเจ๊งเพราะหุ้นตกค่าเงินตกแต่ตอนยุคนี้คือคนรวยอาจจะแบบพอฟื้นตัวกลับมายังประคองตัวได้แต่ว่าคนที่ระดับกลางถึงล่างมาคือไม่ฟื้นแล้วครับยากที่จะขึ้นมาได้คือเปลี่ยนฐานะไปเลย ธุรกิจในปีหกห้าที่จะ survive ได้อย่างแรกคือคุณต้องขายของแบบอินเตอร์ go inter เอาเงินต่างชาติเข้ามาครับอันนี้คือชัวร์ที่สุด ง่ายๆคือถ้าคนขายสินค้าออนไลน์คุณต้องเริ่มมองหาสินค้าที่เป็นพวกของ souvenir ของอะไรที่เป็นของที่แบบว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยที่ปกติเคยขายนักท่องเที่ยวแล้วปรากฏว่าปีนี้มันไม่มีท่องเที่ยวใช่ไหมครับมันขายไม่ได้เอาของสิ่งนั้นมาปรับแล้วเอาไปขายในตลาดต่างประเทศให้ได้ทั้งใน Amazon ใน eBay อะไรพวกนี้คือคือต้องต้องเจาะตลาดต่างประเทศอันนี้ข้อดีของคนทำการค้าออนไลน์นะครับยังพอออกไปได้ส่วนคนที่ทำการค้าในประเทศอันนี้น่าเป็นห่วงมากกว่าเพราะธุรกิจก็คือกำลังซื้อคนลดไปเยอะอะไรต่างๆที่แบบว่าเคยขายได้มันอาจจะเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับหมดรวมถึงภาวะโควิดผมมองว่าคนจะต้องปรับเรื่องวิธีการทำธุรกิจของตัวเองให้คนมีความมั่นใจ ด้วยเพราะฉะนั้นการลงทุนก็จะเยอะขึ้นพวกร้านอาหารโรงแรมเนี่ยจะเป็นอะไรที่เห็นชัดที่สุดที่ว่า ต้องต้องลงทุนใหม่ปรับเปลี่ยนอะไรค่อนข้างจะเยอะเลยครับ แต่ก็ยังทำไปได้อยู่นะเอาจริงๆร้านอาหารโรงแรมปีหน้าผมมองว่าขาขึ้น ถึงแม้ว่าจะมี คนจะมองว่า โควิดทำพวกเขาเจ็บไปเยอะแต่ผมมองว่าปีหน้าไงก็ขาขึ้น เพราะคนอัดอั้นครับคนอยากเที่ยวคนอยากจะ อยากออกไปกินนอกบ้านเนี่ยเยอะแน่ๆถ้าเมื่อไหร่อัตราการระบาดลดลงแล้วคุณปรับธุรกิจให้มันรองรับกับเขาเรียกว่า new normal ได้ สร้างความมั่นใจได้คุณภาพไม่ตกผมว่ามันก็ยังไปได้ต่ออันนี้คือผมบอกว่าคนที่อึดผ่านเดือนตุลาได้ทนหน่อยปีหน้ายังมีความหวังถึงแม้ว่ารัฐบาลมันยังไม่ดีขึ้นแต่สถานการณ์โดยเมืองมันดีขึ้นมันก็ยังมีโอกาสทำมาหากินอยู่คน คนส่วนหนึ่งที่ยังมีกำลังซื้อมันก็ยังมีครับแต่ว่ามันอาจจะมีน้อยกว่าเดิมนั้น เราก็ต้องพิถีพิถันมากขึ้นในการทำธุรกิจเจาะกลุ่มให้มันชัดเจน คือจะจะขายแบบอะไรแบบมักง่ายเหมือนเมื่อก่อนก็คงจะไม่ได้ร้านอาหาร คือถ้าเมื่อก่อนคนคนจะอาจจะบอกว่าเออถ้าขายคนทั่วไปอะไรเงี้ยไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องความสะอาดอันนี้ไม่ได้ต้อง new normal ทุกอย่างต้องสะอาดต้องดีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะแบบเออดึงดูดให้คนมาซื้อครับมีความมั่นใจและเช่นเดียวกันร้านอาหารตามสั่งที่แบบเล็กๆที่ เขาบอกว่าเขาทำใหญ่ไม่ได้คุณก็ต้องเน้นว่า ทำแบบส่ง delivery ให้ได้ แต่อาจจะไม่ต้องไปพึ่งพาแกะอะไรเงี้ยเอาแค่คนในชุมชน ขายให้คนในหมู่บ้านคนในคอนโดคนในแถบนั้นให้ได้อะก็ก็ก็พึ่งพาตัวเองได้แล้วคือ ขายคนใกล้ๆก่อนนะครับไม่ต้องไปขายไกลๆลักษณะที่เป็นร้านเล็กๆนะ แต่ส่วนธุรกิจอีกอันนึงที่จะบูมจริงๆในปีหน้าเนี่ยอันนี้ผมมองว่าเป็นพวก ธุรกิจเขาเรียกว่าเช่าซื้อกับธุรกิจที่เป็น พวกเงินกู้ อันเนี้ยมันจะมีคนสนใจทำกันเยอะคือเพื่อคือคนที่มีทรัพย์สิน อ่ามีรถยนต์มีบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วสามารถที่แบบว่าจะมีปล่อยบ้านให้คนเช่ามีรถยนต์ให้คนเช่าที่แบบว่าเขาไม่เป็นภาระเหมือนเช่าใช้ตามวันตามเวลาคนมาเช่าบ้านอยู่แบบ เขาเรียกว่าไม่ต้องจ่ายค่าเช่าสูงมากคือเพื่อคือพอมี เก็บค่าเช่าให้คนเขาเขาเขาอยู่ได้ไม่ได้เก็บแพงเกินไปไม่ได้เอาอะไรหรูหรา อย่างเงี้ยก็จะมีคนเข้ามาเพราะคนที่เริ่มต้นทำงานหรือธุรกิจที่เขาเริ่มจากมาทำงานเริ่มจ้างพนักงานอะไรกลับมาทำอย่างเงี้ยเพราะคือเขาก็ต้องการเขาเรียกว่าเขายังไม่มีเงินไปซื้อทรัพย์สินอะไรถาวรให้เขาหรอกเขาก็ต้องเช่าไปก่อนมันพวกธุรกิจให้เช่าซื้ออะไรพวกนี้รวมถึงเงินกู้ ก็จะค่อนข้างจะบูมเพราะเงินกู้เนี่ยคืออย่างที่บอกครับก็ต้องมีคนมากู้เงินเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงทำธุรกิจส่วนตัวเอามาประคองธุรกิจที่ตัวเองมีอยู่ เพราะฉะนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าธุรกิจปีหน้านี่คือจะอยู่กับพวกเช่าเช่าซื้อๆอีกอย่างก็คือ ปีหน้าราหูมันทับดวงเมืองด้วยแล้วราหูเนี่ยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการให้เช่าเห็นบอกให้เลยว่าเรื่องให้เช่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ เงินกู้ จะบูมที่สุดแต่ก็มันไม่ใช่แค่นั้นนะอีกอันนึงที่จะบูมก็คือเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง
อืม
เรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำทัวร์ไหว้พระซึ่งผมก็คิดว่าจะทำเหมือนกันปีหน้า ก็จะบูม เหมือนคนหาที่พึ่งครับเราก็กำลังจะแบบอยากจะฟื้นตัวก็ต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาอะไรไว้และจริงๆผมมองว่าถ้าเกิดเอ่ออย่ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเลวร้ายนะเรื่องเอ่อเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเกี่ยวกับเอ่อ การไหว้พระทำบุญเนี่ยคือ ถ้าเราถ้ารัฐบาลฉลาดนะผมมองว่าวางแผนดีๆโปรโมทให้คนท่องเที่ยวไปเลย
ครับ
ทุกจังหวัดควรจะโปรโมทให้แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองจะมีคนสนใจอ่ะมาเยอะๆมันจะได้ดึงการท่องเที่ยวกลับมาด้วยคือไม่ใช่แค่คุณมาไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาเที่ยวด้วยมาซื้อของในจังหวัดนั้นด้วยอันนี้จะช่วยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นซึ่งผมมองว่าถ้าเรามีรัฐบาลดีโอกาสมันก็จะฟื้นได้ง่าย
อืม
เพราะเราใช้ต้องใช้ประโยชน์จากราหูครับ เอ่อ เอาคนที่เขากำลังแบบเขาเรียกมีปัญหาความทุกข์เขาอยากจะไหว้พระ เขาสนใจเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆก็นั่นแหละให้จังหวัดเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็ จัดงานอะไรสักอย่างขึ้นมาให้คนไปท่องเที่ยวไปไหว้พระมันก็จะช่วยดึงการท่องเที่ยวกลับมาได้เช่นเดียวกันราหูทับดวงเมืองเนี่ยก็คือเราขายของต่างชาติก็จะดีด้วยแน่นอนรัฐบาลเราต้องเรียกต้องเขาเรียกว่ากระตุ้นส่งออก ให้คนเอาสินค้าเกษตรไปส่งออกด่วนเลยที่มันค้างสต็อกในช่วงนี้หรือ ของกินหรืออะไรก็ตามนะครับไปส่งออกมันก็จะขายได้เพราะจริงๆผมว่าคนคนต่างชาติน่าจะคิดถึงอาหารไทยแล้วนะแต่เขาอาจจะพูดอะไรไม่ได้เพราะตอนนี้ติดโควิดกันหมด ลองมีออกไปขายลองมีออกไปอะไรที่แบบว่าส่งออกไปได้ครับให้คนเขาหายคิดถึงเดี๋ยวเขาก็กลับมาเที่ยวครับจึงต้องให้ของออกไปก่อนอันนี้ก็ จริงๆผมมองว่าดวงเมืองมันมีโอกาสที่ดีอยู่อะเพียงแต่ขอให้แบบว่า เอาง่ายๆคือรัฐบาลใหม่มาขอให้เห็นโอกาสตรงนี้แล้วกันคือไม่อยากให้ประเทศมันแย่ไปมากกว่านี้แล้ว
อืม
เอ่อน่าจะมีครับช่วงประมาณเดือนเอ่อพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นแต่เป็นข่าวดีในเรื่องเขาเรียกอาจจะเรียกเกี่ยวกับวงการแพทย์เรื่องเกี่ยวกับเอ่อวงการในเรื่องการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า
อืม
มันน่าจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆหรือแบบว่า อะไรก็ตามที่ในกลุ่มวงการการท่องเที่ยวเขาเริ่มคิดแผนเริ่มอะไรเริ่มทำมา
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่รัฐบาลนะภาคเอกชนล้วนๆคือคือเราจะได้อะไรจากภาคเอกชนในเขาเรียกว่าในสายด้านเกี่ยวกับการท่องเที่ยวกับสาธารณสุขในช่วงประมาณปลายปีนี้แต่ถามว่ามันมันพอเป็นข่าวเลยที่จะกลบเขาเรียกว่าข่าวร้ายที่เกิดขึ้นในปีนี้ไหมคงไม่แต่ก็ ให้เห็นว่าเออมันยังมีทางสว่างอะไรบ้าง
อืม
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้อง ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับต้องย้ำเลยว่าต้องรับการสนับสนุนจากภาครัฐแล้วก็รัฐบาลหลังจากเพื่อคือชุดนี้ถ้าไม่ยุบสภาแล้วยังจะฝืนอยู่ต่อไปถึงปีหน้า อันนั้นนะคือที่สิ่งผมน่าเป็นห่วงมากกว่า แต่ถ้าเกิดยุบสภาแล้ว เลือกตั้งถึงแม้ว่าเขาจะเป็นขั้วเดิมกลับมาแต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งคือคงคงจะไม่มีใครเอารมตชุดเดิม
อืม
เพราะมีเราตมตชุดเดิมบางคนคงจะร้องยีแล้วคงจะไม่เอาแล้วก็ชุดใหม่มุมมองใหม่ก็น่าจะน่าจะมีคนที่เห็นอะไรที่แบบว่าเออไอ้ตรงนี้มันต้องทำไอ้ตรงนั้นมันต้องทำ มันจะดีกว่าคนเก่าที่ทิฐิเยอะแล้วเจอแล้วไปก็คือ ไม่ยอมเปลี่ยนนี่ผมว่า
อืม
มันก็ยังดีขึ้นหน่อยนึงอะ ก็ถ้าสำหรับผมมีข้อแนะนำอยู่แค่สองข้อครับของประชาชนในตอนนี้ที่ที่เอาไว้คือเรียกว่าแก้เคล็ดดวงเมืองไปด้วยแล้วกันอันดับแรกเลยคือเราต้องไม่เงียบคือคือคือเราจะเงียบไม่ได้ครับเพราะถ้าเราไม่พูดเราไม่ด่าเราไม่ทำอะไรเลยคือ เราก็จะต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งเราต้องคอยพูดคอยเตือนให้แบบฝั่งนู้นเขารู้ว่าเฮ้ยประชาชนไม่พอใจนะคุณทำอย่างนี้ได้นะอันนี้มันไม่ถูกต้องนะคือต้องทำให้เสียงดังไปเรื่อยๆถ้าเสียงเงียบเมื่อไหร่เขาก็จะคิดว่าสิ่งที่เขาทำมาถูกเขาจะแอสซูมทันทีแล้วเราก็จะ
อืม
จะต้องจำยอมยอมรับสิ่งนั้นไปเรื่อยๆครับเราต้องไม่ยอมเราต้องพูดถึงแม้ว่าเราพูดแล้วบอกมันไม่เห็นจะมีอะไรมันเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับมันเปลี่ยนแปลงได้แต่มันต้องพูดไปเรื่อยๆจนทุกคนพูดกันหลายๆคนจนเสียงดังเสียงดังแล้วเดี๋ยวตอนนี้คือคนที่อาจจะเงียบเขาก็มองว่าเขายังไม่เสียประโยชน์เขาก็ไม่พูดแต่เมื่อไหร่ที่เขาเสียประโยชน์ก็จะกล้าพูดมากขึ้นเพราะมีคนพูดอยู่แล้วมันก็จะเสียงดังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันต้องลักษณะนี้ครับแล้วอีกอันนึงก็คือเราต้องเขาเรียกว่าจะบอกว่าพึ่งพาตัวเองผมว่าไม่ใช่ผมว่าเราต้องช่วยกัน เห็นอะไรไม่ถูกไม่ควรต้องต้องพูดต้องแก้แล้วขณะเดียวกันมีใครเดือดร้อนมีอะไรก็ต้องช่วยกันแล้วตอนนี้ก็คืออะไรที่แบบว่ามันมันช่วยกันได้ก็ช่วยช่วยกันไปก่อนอย่างเช่นธุรกิจอะไรที่เขามีปัญหาแล้วเราคิดว่าเราควรจะช่วยเขาได้ก็ช่วยช่วยกันไปแต่จริงๆคำพูดเนี้ยผมไม่อยากจะพูดกับคนคนที่ทั่วไปผมพูดกับคนที่คุณยังสบายอ่ะคือ
อืม
ถ้าคุณยังทำธุรกิจตอนนี้แล้วคุณยังยังขายได้ดียังมียอดขายเข้ามาคุณได้รับผลกระทบดวงเมืองน้อย หรือแบบเป็นคนที่แบบว่าทำงานมีเงินเดือน ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ควรจะช่วยครับอย่ามองว่าตัวเองไม่ได้เดือดร้อนแล้ว แล้วจะไม่มีผลกระทบวันข้างหน้าคุณก็จะโดนผลกระทบแต่ถ้าวันนี้คุณช่วยคุณประคองคนรอบข้างคุณให้ผ่านไปได้วันหน้าคุณจะรวยกว่านี้เอาผมพูดนี้กันรวยกว่านี้ไม่อยู่แค่นี้แล้วก็จะไม่ไม่แล้วมีที่ในสังคมด้วยแต่ถ้าวันนี้ไม่ทำอะไรไม่ช่วยเหลือกันเลยโดยเฉพาะคนที่แบบมี มีทรัพย์สินมีเงินทองมากๆแล้วยังเห็นแก่ตัวอยู่คิดว่าเอออยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรใครทนไม่ได้คนจนให้มันตายไปอย่างเงี้ยวันข้างหน้าคุณไม่มีที่ยืนแล้วเมื่อไหร่ถ้าการเมืองเปลี่ยนคนก็จะมองคุณเป็นพวกไหนก็รู้อยู่ จริงๆคือผมไม่อยากให้บอกว่าให้คนคนที่เดือดร้อนเขาช่วยกันเองคนที่ไม่เดือดร้อนต้องช่วยแล้วผมว่ามันมีแล้วจริงๆก็คนที่ไม่เดือดร้อนหลักๆแรกๆคือข้าราชการระดับสูงนั่นแหละทุกวันนี้คุณไม่ค่อยเห็นหัวประชาชนเท่าไหร่ทั้งพูดอย่างนี้แล้วกัน